สวัสดีครับ P B Card Games นะครับก็มาสู่คลิปนะครับอ้าวรับสมัครแข่ง แวนการ์ด V-Standard นะครับ สำหรับอ่าสัปดาห์นี้นะครับอ่าก็พิเศษหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเราเองอ่า ได้ทำการแข่งในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้จะตรงกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม เพราะว่าเราเองเนี่ย อ่าทางร้านเนี่ยมีตัวแทนไปแข่งนะครับ ได้ seed player ไปแข่งแล้วก็ จะต้องไปทำการแข่งขันที่ Imperial สำโรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยร้านก็ไม่ได้เปิดนะครับ จึงจำเป็นต้องอ่า มาแข่ง Discord กันเนี่ย กลางสัปดาห์นะครับ เพื่อให้เด็กทางร้านได้ซ้อมรวมทั้งน้องๆที่ว่าได้สิทธิ์ seed หรือว่าคนที่อยากไปเล่นรอบคัดเลือกก็ได้ได้มาลงเขาเรียกว่าซ้อมฝีมือกันนะครับผมอ่า สำหรับร้านเราเองก็ ไปแข่ง ทั้งแวนการ์ดแล้วก็บัดดี้ไฟนะครับแต่ว่าประวัติศาสตร์เนี่ย P B Card Games เนี่ย บัดดี้ไฟกับ Battle Spirit เนี่ยจะค่อนข้างโชกโชนนะครับ แวนการ์ดเนี่ยยังไม่ไม่ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับว่าเกียรติประวัติเยอะเท่าบัดดี้ไฟนะครับสำหรับของเฉพาะที่ร้านนะครับรอบนี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือนะครับว่า น่าจะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมามั่งนะครับอ่านะครับอยากจะลุ้นในส่วนของแวนการ์ดเหมือนกันนะครับรอบนี้ ก็ อ่า เพื่อให้น้องๆได้เตรียมตัวนะครับอย่างที่บอกไปเราเลยมาแข่งกลางสัปดาห์เป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับใครที่ว่าอ่าเล่นพรีเมียมก็พรีเมียมก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับเดี๋ยวจะมีแข่งสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ต้องเป็น V Standard ก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็น format ที่ว่า ประเทศไทยใช้เป็น format ในการแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับอ่ามันจำเป็นต้องให้เด็กๆมาซ้อมกันแล้วก็จะได้อ่าเหมือนกับว่าทดสอบฝีมือไปในตัวว่าเฮ้ยเวลาไปแข่งจริงเนี่ย จะได้ไม่ตื่นสนามนะครับโอ้ สำหรับ promo รอบนี้เนี่ยครับก็อ่ามีทั้งหมด ด้านบนนะครับเป็น promo ประจำเดือนนะครับสิบใบนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยห้าใบรวมกันแล้วอ่า สิบห้าใบนะครับอ่าทั้งหมดก็คือสิบห้าแบบนั่นเอง เช่นเคยครับได้ขั้นต่ำคนละแปดใบ นะครับแปดใบเลือกได้นะครับ ก็ให้แบบสองแบบแล้วครับแบบละสี่นะครับทีเดียวได้จบเลย ในส่วนของ promo นะครับอ่า promo ประจำเดือนนี่เรามาไล่กันก่อนดีกว่านะครับไล่กันแบบรีบๆนะครับเพราะว่าอ่า skill น่าจะไม่ได้อ่านนะครับ ใบแรกนะครับอ่าจะมีอ่า Female Freeze นะครับ ในส่วนของ Clan Game นะครับอ่าไซส์หนึ่งนะครับอ่าตัวนี้โอ้ Clan Game นะครับมาแล้วใครที่ซื้อไปแล้วอยากสะสมเนี่ยก็ มาหากันได้นะครับหากันได้เป็นฟอยล์นะครับใบนี้แล้วก็ แต่ว่าเป็นอ่าจากในกล่อง ที ดี นะครับเพราะฉะนั้นคือไม่ได้รหัส พี อาร์ นะครับเป็นของที่มีในกล่องนะครับ ใบถัดไปนะครับจะเป็นสัตว์เทวะ เอ็กเรลดากอนนะครับอ่าเป็นเกรดสองนะครับใบนี้ก็ วี อี บี ศูนย์เจ็ด นะครับผมนะ ใบถัดไปนะครับอ่า Genocide Jack นะครับเอ่อ Genocide Jack นะครับอ่า Nova Grapper นะครับจาก วี อี บี ศูนย์หก เป็นเกรดสอง ใบต่อไปนะครับ Agiro Dragon นะครับเกรดหนึ่งโอ้ใบนี้เป็น วี พี อาร์ แท้นะครับของ Aquaforce ต่อไปนะครับอ่า Stormlight Gold Sheep นะครับ Grand Blue เกรดสองจาก วี อี บี ศูนย์แปด โอ้ได้เติมหรูกันนะครับของเติมหรูเยอะนะครับรอบนี้ ต่อไปหุ่นยนต์ต่างมิติไดดากอนนะครับ Dimension Police เกรดสองจาก วี อี บี ศูนย์สอง ถัดไปเนี่ยอ่าสัตว์เทวกรันดากอนนะครับ วี อี บี ศูนย์เจ็ด เกรดหนึ่งของ Nova Grapper นะครับ ใบถัดไปนะครับ Magical Police Q Dimension Police เป็นเกรดหนึ่งจาก วี อี บี ศูนย์หก ครับผม ต่อไป Glory Maker Dimension Police โอ้ Dimension เยอะมากนะครับเกรดหนึ่งจาก วี อี บี ศูนย์แปด โอ้ สาวกไดเมนเนี่ยหรูๆกันเลยนะครับบอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้หรูๆกันเลยนะครับ และใบสุดท้ายเป็น วี พี อาร์ นะครับอ๋อมี วี พี อาร์ ที่ไม่ได้มีในกล่องอีกแล้วนะครับนารุคามินะครับโบสลักดากอนนะครับเกรดสองอ่าอันนี้ก็คือส่วนของ อ่า promo ประจำเดือนนะครับส่วน promo ของ Discord เราเนี่ยแน่นอนนะครับปั๊มทองนะครับ Shadow Paladin นะครับเป็น วี พี อาร์ ด้วยนะครับใบนี้ไม่มีในกล่องนะครับ Kurt Lancer ถัดไปเนี่ยจะเป็น วี พี อาร์ โอ้ วี พี อาร์ อีกแล้วนะครับเนอ่ามิโกะสงครามมุสึกินะครับ Genesis ต่อไปนะครับเป็นฟอร์สอ่าเป็นฟอร์สนะครับกิฟหนึ่งนะครับอ่าลายเดอะน่าจะเดอะเกรดนะเดอะเกรดนะครับอ่า เป็นเดอะเกรดคางเงโร่นั่นเอง โอ้ ใบถัดไปนะครับ วี พี อาร์ Neo Nectar นะครับเกรดสองนะครับผู้นำทางแห่ง Sunlight Garden แล้วก็ปิดท้ายด้วย วี อี บี ศูนย์สาม ที่คุ้นเคยนะครับเป็นมะเขือเทศน่าจะมะเขือเทศนะครับใบนี้วัตถุ ระเบิด Tomato Neo Nectar เช่นกันนะครับโอ้ โหก็เป็นรหัส พี อาร์ เนี่ยสักสามเลยนะครับ ไม่มีในกล่องเยอะเลยนะครับ แต่เป็นกิฟต์ลายพิเศษมาด้วย โอ้ น่าสะสมนะครับ สำหรับเท่ากับว่าเดือนนี้แล้วเนี่ยแวนการ์ดดีมากๆนะครับ ดีมากๆ ไม่อยากให้น้องๆพลาดกันนะครับ อย่าลืมมาแข่งกันได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าปั๊มทองเนี่ย อ่า เราก็ อ่า กับกิฟต์เนี่ย น่าจะ อ่า มีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ที่หนึ่งที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าได้เนี่ยให้เลือกก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีในกล่องนะครับ อ่า ไม่มีในกล่อง แนะนำ แนะนำนะครับ <laughs> ครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ อ่า เดินทางมาถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ แข่งแวนการ์ด V Standard วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เวลาทุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ อ่า มารายงานตัวกันก่อน สองทุ่มนะครับ นะครับ ช้ากว่านี้ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ เราจะทำการประกบคู่แล้วก็แข่งทันทีนะครับ ค่าสมัครรวมส่งเนี่ย เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า เก้าสิบเก้า บาท ใครที่ไม่อยากให้ส่งก่อนสามารถทบไป V Premium ในสัปดาห์ด้านหน้านะครับ สัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราจะแข่งศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ อาจจะไม่แข่งกลางสัปดาห์แบบรอบนี้นะครับ รอบนี้เนี่ยพิเศษให้สำหรับเพื่อ seed player จริงๆนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนร้านนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยากก็แค่ อ่า กดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดดูคลิป คอมเมนต์คลิป หรือว่าจะลงแข่งกันก็ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ถือว่าช่วยอุดหนุนร้านให้สามารถที่จะ อ่า เดินต่อไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ อ่า ดูมาถึง ดูมาถึงณจุดๆนี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้างานแข่งหน้า อ่า ไม่พลาดแน่นอนนะครับ เรามีคลิปกันทุกวันนะครับ ฝากติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย